สวัสดีค่ะ วันนี้กันนะคะมารีวิว ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของแม่มดแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าคุณพีชื่อพีไรคะ
ครับพี่อมรินทร์ครับอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมกันมา สอบถามตรงนี้นะครับเพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพ นะฮะ มีสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องเอ็นเรื่องไหล่แค่ ลมนะครับทำให้เอ็นขาดพอเอ็นขาดถึงหม้อผ้าเย็บโดยการใช้เลเซอร์ทำให้ร่างกายของเรานี้ ไม่เจ็บไม่เหมือนหลังจากที่ผ้ามานะครับแต่การยกนะครับมันไม่สะดวกนะครับหลายเข่ง 50% ถามว่าจะเป็น 100% เหมือนเดิมไหมเขาบอกว่าไม่กล้ารับรองเหมือนกันตรงนี้โยเทการบำรุงของเรานะครับหลังจากนั้นพบกาแฟนะครับกาแฟแม่มดนะครับ ก็ลองดื่มดูนะครับดื่มกาแฟดูเป็นกลองเทซ้ำแล้วนะครับในกลองนี้มีอยู่10 ซอง นะครับเป็นกลองเทซ้ำแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นจนร่างกายของผมเนี้ยรู้สึกว่าเกือบ 100% แล้วก็ หลังจากนั้นก็มันลืมไปเลยนะครับจากออกยกไม่ขึ้นทำให้ ยกขึ้นดีแล้วก็สามารถทำงานได้ตามปกตินะฮะรวมถึงสมรรถนะต่างทุกๆอย่างของร่างกายนะครับดีเยี่ยมจริงๆนะครับอยากจะบอกต่อนะครับว่า ลอง ดูนะครับ กาแฟแม่มด ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ
ขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า